สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hub of Health ศูนย์กระจายข้อมูลทางสุขภาพ ผมเอ็มวชิรศักดิ์วงศ์ตระกูลชัยครับ
ดิฉันณัฐสุดากำเนิดค่ะ
ครับ เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพนะครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ไวท์ ไลท์และ
Vitalize Plus และ Cleanse Plus ค่ะ
Cleanse Plus นะครับ ตัวไวท์ไลท์เองกับ Cleanse Plus เองเนี่ยมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานง่าย
อืม ค่ะ
แล้วก็ครอบคลุมสุขภาพมากเลย
ค่ะ
อย่างตัวเราทั้งคู่เองนะครับ
ค่ะ
ก็มีปัญหาเรื่องในเรื่องของสุขภาพนะครับก็มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์เคลนและไวท์ไลท์ในการ
ค่ะ อย่างของพี่เอ็มนี่ไม่ทราบว่าเอ่ออะไรคืออ่า
เยอะ เยอะครับของผมนี่ปัญหาเรื่องสุขภาพคือของผมเนี่ยประสบอุบัติเหตุ นะฮะรถชนนะแล้วก็มีอาการแบบว่าหน้าเนอแบบว่ามีแผลเต็มไปหมดเลย
อ่า รถชน อืม
นะแล้วก็มีการดามคอโอ้โหเรียกว่าปัญหาน่ากลัวมากช่วงนั้น
อ่า
นะทานไวท์ไลท์ตอนแรกคิดว่าน่าจะเสียโฉม
ค่ะ ค่ะ
คุณแนนตอนแรกคิดว่าน่าจะเสียโฉมคือผู้ชายคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้หมายเรื่องเรื่องแผลเป็นอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่า
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้ามันแผลใหญ่มากเกินไป
ท่านผู้ชมครับ
มันก็เสียเซลล์อ่า
ใช่ มันอยู่บนใบหน้าไงแล้วเดี๋ยวการงานอะไรต่างๆมีปัญหาตามมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ไวท์ไลท์และเคลนเนี่ยช่วยในเรื่องของการสมานแผลช่วยในการสร้างเซลล์ใหม่ผลิตเซลล์ใหม่
ค่ะ
ให้ผิวหน้ากลับมาคืนมาเป็นเหมือนเดิมจากจะเหลือรอยแผลเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ว่า
อือฮึ
ส่วนใหญ่ก็คือกลับมาเป็นปกติหมดเลยครับท่านผู้ชม
อ๋อค่ะก็ของแนนเองนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะก็คือในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ตรงทุกเดือนค่ะ
ฮะ
มาเดือนเว้นสองเดือนนะคะแล้วตอนนั้น <laughs> ใช่ค่ะไม่ได้นัดกันไว้อ่าก็มีปัญหาในเรื่องฮอร์โมนตั้งแต่เด็กๆอ่าค่ะก็คือจะต้องไปหาคุณหมอนะคะตรวจในเรื่องของตรวจภายใน
ลืมนัดกันละสิ ฮะ ฮะ ฮะ
อ่า
อันนี้นึกภาพออกได้สำหรับสุภาพสตรีนะที่จะต้อง
แล้วตอนนั้น อ่า ผู้หญิง
ไปหาไปพบคุณหมอไปกับแพทย์แล้วยิ่งอายุยังน้อยด้วยนะ
อ่าค่ะ ค่ะ อายุยังน้อยด้วยต้องขึ้นไปแหกแข้งแหกขาให้คุณหมอเขาดู
โอ้ โอ้อันนี้ก็ไม่ไหวนะครับก็คือ
อืม ค่ะ
จริงๆนะถ้าสามารถดูแลสุขภาพร่างกายให้มีให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงได้โดยได้รับสารอาหารครบถ้วนในทุกๆวันเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าห่างไกลจากโรคร้ายไม่ต้องไปพบคุณหมอเลยก็ได้
อืม ค่ะ
นะฮะ
และตอนนั้นก็คือจะมีในเรื่องของการทานยา
ฮะ
ซึ่งยาที่ให้ทานสำหรับการให้มีประจำเดือนมาปกติก็คือจะเป็นพวกฮอร์โมนอ่า
อืม
อย่างผู้หญิงเนี่ยค่ะเราจะมีร่างกายที่ค่อนข้างซับซ้อนเรื่องมดลูกนะคะพอทานทานฮอร์โมนเนี่ยค่ะมันจะเป็นช่วยในเรื่องของผลักดันให้ตัวซีสต์ในมดลูกเนี่ยอ่าเจริญขึ้นโตขึ้นเหมือนเราไปให้อาหารเขาอะค่ะ
ใช่ ฮะ อืม คือทานฮอร์โมนแล้วมันมีปัญหาเรื่องซีสต์ตามมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเลยเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ปกติละอ่า
อืม อืม
ก็ได้มาทานผลิตภัณฑ์ Vitalize Plus และ Ken Plus เนี่ยค่ะ
ฮะ
เขาก็จะไปช่วยในเรื่องของปรับความสมดุลในร่างกายค่ะ ก็ทานมาเรื่อยๆนะคะ ตอนเช้าหนึ่งซองค่ะ
อืม
Vitalize Plus นะคะ แล้วก็ตอนเย็นก่อนนอน Cleanse Plus อีกหนึ่งซองค่ะ ตอนนี้ก็คือประจำเดือนมาปกติแล้วค่ะ
ฮะ อย่างของผมเองเนี่ยทานไวท์ไลท์ค่อนข้างเยอะเพราะเนื่องจากว่าตัวผมเองต้องการ
อืม
alert ไง
อ่าค่ะ
ต้องการพลังงานเยอะทานไวท์ไลท์ก็เรียกได้ว่าทานทานเยอะมากวันละ สองสาม ซองนะครับคือทานเรียกได้ว่าต้องการสารอาหารต้องการพลังงานก็คือทานเข้าไปเลยคือพูดง่ายๆสรุปก็คือตัวไฟเบอร์เนี่ยบางท่านนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็มาพูดคุยว่าไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นส่วนผสมของอะไรช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะครับวันนี้คุณแนนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ในเรื่องของไฟเบอร์นะคะตัว Cleanse Plus เนี่ยค่ะจะเรียกว่ารวมพวกผงผักผลไม้อ่า
อืม
เนื่องจากชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยค่ะจะทานผักปริมาณน้อยมาก
น้อยมากอย่างของผมเนี่ยตอนเช้าเช้าตอนกลางวันเนี่ยทานแค่ผัดกะเพราข้าวมันไก่ข้าวขาหมูผัก
อ่า ค่ะ ค่ะ ผักตรงไหน
เรียก ไม่มีผักเลยอ่ะน้อยมากนะน้อยมาก
<laughs> ไม่มีผักเลยนะคะ ค่ะตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยก็คือเป็นส่วนผักที่เข้าไปเติมเต็มเกี่ยวกับสุขภาพด้วยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืมส่วนไวท์ไลท์นะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้สารอาหารครบถ้วนมีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันนะฮะแร่ธาตุวิตามินคือเรียกได้ว่าครบหมดเลยส่วนใหญ่คุณหมอเขาจะแนะนำให้ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ใช่ไหมครับซึ่งเราก็ปกติประจำวันเราก็หาทานกันไม่ได้อยู่แล้วเราเลยต้องไปซื้อผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอื่นๆหลายๆตัวมาทานกันแต่ปรากฏว่ามันต้องทานเยอะไงวิตามินตัวนั้นก็ต้องทานแร่ธาตุนี้ก็ต้องทานไอ
อ่า เออ รวมกันนี่ได้เป็นเท่าขนาดกำมือเลย
โอ้โหเต็มโต๊ะอ่ะพูดง่ายๆคือกองเต็มโต๊ะเลยแล้วเวลาทาน
อ่า อ่า
ทานไม่หมดบางทีทานไปแล้วลืมมั่งอะไรบ้างเยอะปัญหาเยอะวันนี้ง่ายๆเลยครับแค่เคลนกับไวท์ไลท์
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วนอกจากปัญหาสุขภาพของเราทั้งสองคนแล้วเราก็ยังมีผู้ที่มีประสบการณ์ใช้จะมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพของเขาเขาเป็นโอ้โรคเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไขมันเกาะตับ
ค่ะ
เบาหวานไตรกลีเซอไรด์ไขมันสูงเรียกได้ว่า ปัญหาโรคของเขานี่รุมเร้าเยอะมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า
อือหือ ค่ะ
งานการของเขานี่เป็นอันแบบว่าต้องแบบว่าต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเคสท่านนี้นะครับในช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Hub of Health ศูนย์กระจายข้อมูลทางสุขภาพนะเรายังพูดคุยกันต่อในเรื่องของไวท์ไลท์และเครนนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นยอดเยี่ยมนะแห่งปีแล้วเราก็จากที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วว่าเราจะมีผู้ที่มีประสบการณ์ใช้มาเล่าสู่กันฟังนะว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วดีอย่างไรบ้างนะครับก็ขอต้อนรับนะครับคุณชัยพัฒน์ธีระวัฒนากรครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
คุณชัยพัฒน์มีชื่อเล่นไหมฮะ
อ่าค่ะ
อ๋อพี่ตุยครับผม
มีชื่อเล่นคุณตุ้ยนะฮะคุณตุ้ย
ครับผมครับผมครับ
นะคุณ
ค่ะคุณตุ้ยคะทำมาตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนคะ
ก็จริงๆเราทุกวันนี้เนี่ยคือทำงานด้านของ marketing นะครับ
ค่ะ
ดูแลงาน marketing ให้กับบริษัทร้านอาหารแห่งหนึ่งละกันเนาะแล้วก็อาจจะมีแต่ก่อนหน้านี้ก็คือทำอีเวนต์
ฮะ ทำอีเวนต์ด้วย
เราทำงานอีเวนต์ด้วยอ่าทำงานกับบริษัทอีเวนต์โดยส่วนใหญ่เลยที่ที่เราก็ทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงนั่นแหละ
นะฮะ อืม อืม อยู่เบื้องหลังเขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังใช่ไหมฮะ
ถ้าเรียกกันอ่าเบื้องหลังใช่ใช่ใช่เบื้องหลังครับผม
อ่า
ครับก็ก็ จนวันหนึ่งเนี่ยเราก็ทำงานคนทำงานที่วงการบันเทิงก็ทำงานดึก
ใช่ เหนื่อยเหนื่อยดึกโอ้
ดึกใช่
ค่ะ
แล้วเรียกว่าโหมงานหนัก
กิน กินก็เยอะใช่
กินด้วยโอ้เยอะ
แล้วอย่างนี้มีเวลาดูแลสุขภาพบ้างไหมคะ
นะ
ก็ส่วนใหญ่พี่อ่ะไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอ่ะเป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายเลยน้อยมากเรียกได้ว่าน้อยเลยเลยอ่ะเพราะว่าเหมือนกับ
อืม ค่ะ
นอนดึกอยู่แล้ว
ว่าเราก็ไม่นอน
อ่
อะไร
ดึกแล้วก็แถมยังต้องเราก็กินอาหารดึก
า
ฮะ
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบว่าสบายๆกินไปเรื่อยอ่ะไม่ไม่ได้สนใจดูแลสุขภาพตัวเอง
อืม ฮะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วมีวิธีการดูแลสุขภาพยังไงคะคุณตุ้ย
ก็ถ้าของพี่เนี่ยถ้าเกิดว่าถ้ามีเวลาจริงๆอ่ะก็มีบ้างที่ไปว่ายน้ำ
ค่ะ อืม
เอ่อแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาแต่แต่ถ้าถ้าพูดถึงเวลาที่ไปออกกำลังกายบอกได้เลยว่ามันน้อยอ่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้ากีฬาที่ชอบก็คือการไปออกออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำเป็นหลัก
อืมค่ะ
นะครับผม
ค่ะแล้ว
นะก็เห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะฮะต้องเขาถาม
อืม
ใช่
ก่อนเลยว่าจากการงานที่เราทำไว้เนี่ยมัน
อืม
ก่อให้เราเป็นโรคสุขภาพเกี่ยวกับทางด้านไหนบ้างมีปัญหาด้านด้านไหนบ้าง
อืมโอ้ถ้าเล่านี่แบบว่าคือคือ
เยอะไหมเยอะไหม
คือเล่านี่แบบว่า
นิ้วนิ้วมือผมนับนี่ครบไหมฮะ
<laughs> คือคือ <laughs> ไม่ใช่
ครบไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วก็คือโรคที่เป็นเนี่ยคือจริงๆมันก็เกิดจากการที่เราไม่ดูแลตัวเองเนาะกินก็เยอะเออชอบมากเลยอาหารของโปรดเนี่ยก็คือขาหมู
อืม อ่า โอ้โห
โอ
โอ้โห้
ทุเรียนอย่าง
ตัว
อันนี้
เงี้ย
ท็อป
ผมก็ชอบเหมือนกัน
น้ำอัดลมอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
คือมันเป็นของที่แบบคือเราชอบอ่ะตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเราก็กินมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็มีร่างกายที่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจเราก็คิดว่าเออโอเคเราอร่อยกับการกินทำงานไปมีความสุขกับการกินแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็มาพบว่าตัวเองเราอ่ะรู้สึกว่าอ่อนเพลีย
อืม อืม อ๋อ
รู้สึกอ่อนเพลียมากในเอ้ยทำไมเราง่วงนอนเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มต้นจากอ่อนเพลียก่อน
ใช่ใช่เริ่มต้นจากอ่อนเพลียแล้วก็เหนื่อยมากแล้วก็เลยเอ๊ะเราก็เลยไปหาหมอก่อนที่จะหาหมอตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้กะว่าไปเออเราไม่ได้คิดว่าเราจะเราจะป่วย
อ่า
นะฮะ
เกิดจากที่ว่ารถรถเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อคือไปเปิดอุบัติเหตุแล้วไปเข้าโรง
โอ้อุบัติเหตุนี่เอง
ใช่ใช่เกิด
พยาบาล
ค่ะ
อุบัติเหตุก่อนแต่ว่าร่างกายเพลียแล้วรู้สึกว่าเพลียผิดปกติอยู่แล้วแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนี้บังเอิญรถเกิดอุบัติเหตุไปชนแล้วก็
อืม อ่า
อืม
แบบพลิกคว่ำอะไรเงี้ย
ค่ะ
หมอก็แบบจับเราไปสแกนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยไปเจอส่วนหนึ่งของร่างกายก็
อืม
โอ้ไปเจอแจ็คพอตเลยค่ะ
คือตับ ตับครับตับก็คือแบบว่าไปเจอว่าเอ๊ะหมอก็ถามเขาเขาก็เขาก็ดูแค่เอ็กซเรย์เนี่ยเขาก็คิดว่าเลือดไหลออกมาจากตับ
โอ้โห
เรา
อ๋อ
อืม
เราก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ใช่มั้ง
หนักไหม
แล้วก็เอยตายแล้วหมอบอกว่าถ้าทางจะมีตับแบบว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าเอางี้คุณขออัลตราซาวด์ก็เลยไปอัลตราซาวด์อัลตราซาวด์เสร็จ
ฮะ
ผลท้ายออกมาเนี่ยหมอบอกว่าไอ้สิ่งที่เห็นน่ะมันคือไขมัน
คือ ไขมัน
ไขมัน
ไขมันทั้งนั้นเลยครับไปพอกอยู่ที่ตับ
โอ้โห
อ๋อ
พอกตับหมด
คือตับตับ
พอกตับ
เลยครับใช่ใช่ใช่
อวัยวะของเราแล้วก็มีไขมันพอกไว้อยู่นะครับท่าน
หุ้มหุ้มตับเลยใช่
ใช่ใช่ใช่
ผู้ชม
ไหมคะ
ใช่ใช่ก็ไปพอกอยู่ที่ตับเขาบอกก็คือเรียกว่าไขมันเกาะตับอันนี้ก็คือ
อ๋อ ค่ะ
อืม
มันก็ไม่มียารักษา สิ่งเดียวก็คือคุณก็ต้องลดปริมาณอาหารหรือแป้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
งดแป้งงดอาหารไขมันของปิ้งย่างของทอด
อ่าอ่า ใช่ตอนนี้เราก็เราต้องดูแลตัวเองอะแหละ
อะไรเงี้ย อ๋อ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ไม่ได้เราก็เออฟังหมอแต่เราก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นยังไม่มีอะไรออกมาจากร่างกายหรือว่ามีความผิดปกติอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อืม ฮะ
เราก็คิดว่าเออโอเคก็ก็กินบริโภคต่อไป
ค่ะ
มีความสุขต่อไปในการกินกับการทำงาน enjoy ไปเรื่อยๆ
<laughs> Enjoy อ่า
แล้วแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็ทำงานมาเราก็มาเอ๊ะทำไมร่างกายเราอยู่ๆเราก็ผอมลงโดยผอมเลยไม่มีสาเหตุแล้วเลยมันกินได้เยอะ
ผอมลงเหรอ
กินได้เยอะเลยกินได้ปกติเลย
ดีใจสิทีนี้
เออ
ใช่ ผอมเออแล้วก็แบบโอ๊ยมีความสุขกับการกินมาก
ไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งการลดน้ำหนักด้วยค่ะ
เออ
เออใช่เราก็เอ้ยมีความสุขกับการกินเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะทำไมผอมตอนนี้เราก็เลยเออเอ๊ะแต่เราก็เลยเอ๊ะกลับมากรุงเทพเราก็มาหาหมอหมอแล้วก็ตรวจตรวจตรวจปุ๊บ
ค่ะ
ฮะ
เจอเลย
เจอว่า
เจอว่า
แจ็คพอต เราได้ความหวานอันสดชื่นเข้ามาในร่างกายเขาเรียกว่าโรคเบาหวาน
โอ้
โอ้โห
ครับโอ้
สวีทมาก
ซึ่งผมแบบว่าก็ก็ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนที่วัดตอนนั้นก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
สูงไหมฮะปกติค่าค่า
คือคือค่า
ถ้าปกตินี่
ปกติมันจะอยู่ที่
มันประมาณร้อยสิบมั้งครับคนปกติไม่น่าเกินนะร้อย
คือ
ร้อยเออแปดสิบร้อยร้อยสิบนะประมาณนี้เนาะ
ร้อยหนึ่งร้อยร้อย ร้อยเออประมาณนี้ประมาณนี้ครับก็คือ
อืมแต่นี่ปาเข้าไปร้อย
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ร้อยเจ็ดสิบแปดก็
แล้วก็มีคอเลสเตอรอลในเลือดอีก
เบาหวานแล้วมีคอเลสเตอรอลด้วย
คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับทุก
โอ้ชกสองเด้งค่ะ
อ๋อ
อย่างมาหมดเลย
ไขมันเกาะตับยังเกาะอยู่
ความดันด้วย
ความดันด้วย
ด้วยมาหมดเลยครับคือมาเยี่ยมหมดเลยมามาเป็นเพื่อนอยู่ในร่างกายเรา
โอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพี่ตุ้ยเนี่ยจะป่วยไปหลายโรคมากนะคะไม่ว่าจะเป็นไขมันเกาะตับเบาหวานและก็ความดันสูงนะคะ
เรียกได้ว่าปัญหาสุขภาพเยอะมากตัวไวท์ไลท์และเคลนเนี่ยจะเข้าไปช่วยเหลือตัวคุณตุยให้มีสุขภาพดีขึ้นได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราพบกันต่อในช่วงที่สามช่วงนี้พักสักครู่ครับ
อืม ช่วงนี้นะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการ Hub of Health ศูนย์กระจายข้อมูลทางสุขภาพนะครับเราก็ยังพูดคุยกันต่อกับคุณตุ้ยนะครับเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ
นะคะ ค่ะจากที่พูดคุยมานะคะพี่ตุ้ยมีสุขภาพทั้งในเรื่องของเบาหวานนะคะไขมันสูงแล้วก็ไขมันเกาะตับ
ครับ
ค่ะก็มาดูกันนะคะว่าพี่ตุ้ยมีวิธีดูแลสุขภาพอย่างไรให้หน้าใสกิ้งและมาคุยกับเราในตอนนี้ค่ะ
ครับผมก็หลังจากที่รู้ว่าตัวเองป่วยเยอะขนาดเนี้ย
ฮะ
ค่ะ
ก็ก็คิดได้แต่ตัวนี้แหละไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าหมอก็ให้ยาไปนะครับให้ไปทาน
ทานควบคู่กับยาหมอเลย
อันนี้ ทานทานยาอ่ายาหมอก็คือเช้ากับเย็นที่หมอให้จริงๆเนี่ยเบาหวานเขาต้องควบคุมทั้งสามมื้อแต่หมอบอกว่าดูมันยังไม่ค่อยเยอะก็ทานแค่เย็นเออเช้ากับเย็นตอนนี้เราอ่ะฟังหมอส่วนส่วนหนึ่งแต่เราคิดว่ายังไงต้องวิ่งมาที่
ฮะ ฮะ อื ม อืม ฮะ
พามไลฟ์
ฮะ
เพื่อที่จะมาทานไว
เพื่อทานผลิตภัณฑ์ไวท์ไลท์นี้
อ่า อ่าใช่กับเครนควบคู่กันไป
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอ่ะเราก็ทานทานโดยโดยที่ทานทั้งสามมื้อเลย
ค่ะ
ทานช่วงหนึ่งอ่าฮะ
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ทานไปประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่า
เดือนกว่าๆช่วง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 ที่ทานปุ๊บเนี่ย
ฮะ
อืม
น้ำเอ่อน้ำก็ไปหาหมออีกรอบหนึ่ง
ฮะ
แต่นี้ปุ๊บเนี่ยก็คุณหมอก็เจาะเลือดใหม่
เจาะใหม่
ทุกอย่างปกติลงมา
เจาะ
อ๋อดีขึ้น
ลงมาลงมาลงมาแต่ยังไม่ถึงขนาดปกติมากอยู่ประมาณร้อยประมาณร้อยร้อยยี่สิบร้อยอะไรประมาณเนี้ยครับผม
ฮะดีขึ้นอืม ร้อยยี่สิบก็ยังถือว่าสูงอยู่
ก็ยังสูง
ก็เกือบจะปกติ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแต่หมอก็บอกว่าเกือบปกติเออคุณก็ควบคุมดีนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้บอกคุณ
แล้วนะคะ
อืม
หมอว่าเราทานอะไร
ฮะ
ตอนนี้คุณหมอก็เลยบอกให้เอายาโดสเดิมไปละกันอะไรเงี้ย
ฮะ
นี่ผมก็โอเคก็ทานยาแล้วก็โอเคก็
ฮะ
อืม
ไปทานไวทาไลฟ์ไปเรื่อยๆนี่แหละแต่ว่าจังหวะ
ค่ะ
อืม
ที่เราทานไปเนี่ยก็เกิดมีวินัยที่ไม่ปกติอีกคือด้วยความที่เราชะล่าใจว่า
คือ
อ๋อชะล่า
ว่า
เออแบบเออเรา
ใจ
โอเคแล้วเราโอเค
ดีแล้วโอเคแล้ว
อ่า
เรา
ก็เลย
ทำงานเหมือนเดิมไปไม่เพลียไม่อะไรเราก็ไปเราก็ไปแบบทำงานแล้วเราก็
อ่า กินเหมือนเดิม
กินเหมือนเดิม
แต่ผลิตภัณฑ์ทานน้อยลง
ก็ ทานน้อยลงก็ไม่ได้ทานเยอะก็ลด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 จนไม่ทาน
แล้วก็ อ๋อ เอา
อืม
ห่าง
ลดจนถึงไม่ทานไม่ทานเลย
ไม่ทานเลยประมาณเกือบสี่ห้าเดือนแล้วผมก็แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอด้วยนะเพราะว่ายาหมอก็ไม่มีเวลาไปก็เหมือนกับทำแต่งานแหละมัวแต่คิดแต่เรื่องแต่ทำงานบ้างานอะไรอย่างเงี้ยก็ปุ๊บ
อ๋อเหรอ อืม ฮะ
แล้ว
ก็ทิ้งไปหมดประมาณ ห้าหก เดือนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เกิดอาการรู้สึกว่าเอฟเฟกต์หนักตอนนี้รู้สึกว่าขับรถ
อืม
ค่ะ
ก็หลับอะไรก็เพลียอุ้ยรู้สึกว่าแย่แล้วรู้สึกเฮ้ยหน้าท่าทางหน้าตาก็ดำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับคล้ำขึ้นคุณแม่ก็บอกว่าเฮ้ยแย่แบบไปลองเช็คดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปหาหมอ
อืม อืม
ปุ๊บเนี่ยไปหาหมอปุ๊บเนี่ยไปตรวจน้ำตาล
ค่ะ
ฮะ
ปุ๊บเสร็จก็ได้รับน้ำตาลที่หวานมาก หวานขึ้นไปอีก
เยอะกว่าเดิม
หวานขึ้นไปอีกครับหวานไปถึงสองร้อยเจ็ดสิบแปดหมอก็ตกใจว่าโหน้ำตาลคุณขึ้นขนาดนี้คุณอยู่ได้ยังไง
เยอะ
ฮะ
สองร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ย
โอ้เยอะมาก
ถ้าเกิดว่าคุณทานยาอีกรอบนึงเนี่ยหมอให้ยาไปทานเช้ากับเย็นแล้วถ้าเกิดคุณทานแล้วคือไม่ไม่ปกติ
อืม
คุณจะต้องฉีดยาเข้าที่
อืม
อืม
หน้าท้องแล้ว
ใช้วิธีฉีดแล้ว
ใช้อินซูลิน
กินไม่
ค่ะ
เข้าไป
พอ
อินซูลิน
ใช่กินไม่พอแล้วตอนนี้ผมก็เลยตายแล้วเครียดหนักตอนนี้เราเครียดแล้วเพราะทั้งโรคทั้งความดันทั้งอะไรมันก็รุมเร้าความ
อืม
ค่ะ
ดันก็ขึ้นสูงแล้วเราก็ปวดหัวตอนเช้าที่เราตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหคุณตุ้ย
วันนี้เสร็จปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเอาล่ะ คือไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้เราต้องดูแลตัวเราเองให้มากยิ่งขึ้น
อืม ฮะ
ค่ะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออจะทำยังไงเราก็เลยคิดว่าเออไวเท่าไรนี่แหละเพราะมันเป็นคำตอบที่เรารู้ดีอยู่แล้วแต่เราอะละเลย
ก็เลย ค่ะ
อืม
อ่ะเรียกว่าเลยละเลยจริงๆอ่ะละเลยจริงๆก็เลยคิดว่ากลับมา
เคยทานแล้วดีขึ้นแล้ว
ใช่มันทาน
ค่ะ
ก็หยุดไป
ดีแล้วหยุดไป
ชะล่าใจ
ชะล่า
ชะล่า
นะคะ
ใจ
ใจไปดูแลทางด้านอื่นแล้วก็ลืมดูแลแล้วก็ตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไปดูแลเรื่องงานไงไม่ดูแลเนี่ยเพราะชีวิตเราบ้าแต่งานไงคือเราทำงานเราก็ไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม พอทานไวท์ไลท์พลัสและเคลนกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
ใช่ กลับไปแบบคือคิดเอาเองนะครับว่าจะต้องทาน
ฮะว่า
สูตรพิเศษสำหรับตัวเองอะไรเงี้ยเพื่อว่าทานเช้า
ทานยังไงฮะทานยังไงแนะนำนิดนึงเผื่อท่านผู้
แบบเช้าเช้าไงเช้าทานสองซองเออเช้าหนึ่งซองก่อนอาหารเย็นไอตอนหลังอาหารก็ทานอีกคือผมทานทีเดียวโดสเนี่ยคืออย่างแรงเลย
เช้า
เยอะเลย
คือเพราะว่าผมต้องการให้แบบว่าไปแบบคือต้องการลดแบบให้ลดปกติเลยอ่ะ
ไปตรวจหาหมอเดือนพฤษภาคมเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น
เดือนมิถุนา
ทานผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าอัด
อัดอย่าง
อัดแน่น
อัดเลยคือ
เต็มที่ครับ
ค่ะ
วันละหก
เต็มที่
หกซอง
ซองนะเคลนวันละ
เค้นตอนคืนสองซอง
เป็นวันละ
สองซองนะครับคือเรียกได้ว่าทานหลังจากนั้นเดือนพฤษภาไปตรวจหมอให้ยาเพิ่มเดือนมิถุนาไปตรวจอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่า
สองซองครับก่อนนอน เดือนมิถุนาอ่า ลงมาเหลือท่านผู้ชมครับเหลือแปดสิบเก้าครับ
โอ้โห
จากสองร้อยกว่า
ใช่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด
ระดับปกติคนธรรมดาปกติเลยนะคะ
เป็นหมอแบบว่าเซอร์ไพรส์มากครับหมอบอกว่า
ฮะ
เฮ้ยคุณทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยคุณไปทำอะไรมา
โอ้โห
หมอ
หน้าตา
ท่าน
ยังแปลก
ผมแบบว่า
ผู้ชม
ใจ
หน้าตาผมแบบว่าเปลี่ยนนะเพราะว่าเปลี่ยนจากแบบคือหน้าตาคล้ำๆหรืออะไรเงี้ยเพื่อนๆที่รู้จักหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยมึงไปทำอะไรมาบอกว่าหน้ามึงทำไม bright แบบว่าดูเหมือนเป็นคนไปบำรุงผิวหน้าไปใช้ครีมอะไรเงี้ยเราบอก
ฮะ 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 อืม ฮะ
อือ
ฮะ
เราบอกเปล่าเลยไม่ได้ใช้
หือ
ฮะ
อะไรเลยปกติเลยบอกว่า
อืม
แล้วเพื่อนอ่ะเคยรู้ว่าเราเคยทำเฮ้ยกลับไปทานไว้เท่าไรหรือเปล่าเราบอกใช่แล้วมึงต้องซื้อเลยบอกมึงต้องซื้อเลยอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเพื่อนก็เป็นลูกค้าแล้วซื้อมาพามาซื้อกับ
อ๋อ
ค่ะ
ที่ไวท์ไลท์แล้ว
อ๋อ
ที่ทำไลท์เรียบร้อย
พูดง่ายๆคือคนที่เรารู้จักนะฮะไม่
อ่า
ค่ะ
ว่าจะเป็นเพื่อนในต่างๆเซอร์ไพรส์เสร็จปุ๊บเราก็เลยแนะนำให้ทานด้วย
เซอร์ไพรส์ ใช่เพราะว่า
อ่า
ฮะ
แล้วเนี่ยแล้วคือผมอะตอนที่ที่หมอบอกเรื่องของน้ำตาลลดเนี่ยคุณหมอเนี่ยประหลาดใจเพราะเขาเข้าใจว่าผมอดอาหารแล้วก็กินยาตามคุณหมอบอกแต่ผมก็เลยเฉลยกับคุณหมอว่าผมขอโทษคุณหมอนะที่ไม่ทำ
ฮะ ฮะ อืม ฮะ
อ๋อ
ตามเพราะว่าผมก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ให้คุณหมอดู
อืม เฉลยให้คุณหมอฟังด้วย
อ่าใช่คุณหมอบอกเฮ้ยมันเป็นอะไรผมก็บอกเอ้ยมันเป็นสาหร่ายครับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผม
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ลองทานแล้วผมก็ทานยาตามโดสเดิมตอนนี้คุณหมอก็เลยบอกโอเคอย่างนั้นถ้าคุณคิดว่าทานก็ไม่คุณหมอก็ไม่ได้ว่าแต่ว่าคุณอย่าทิ้งยาแต่ว่าคุณหมอก็จะให้ยาโดสโดสเท่ากับครั้งแรกที่ไปเจอสองเจ็ดแปด
อืม อืม
แต่ว่าก็ยังทุกวันนี้ก็ยังไม่ใช่ว่าละเลยไม่ทานยาคุณหมอนะครับก็ยังทานคุณยาคุณหมอแต่ว่าทานในโดสที่เรียกว่าปกติคือเหมือนกับว่าไม่ได้
ค่ะ
อืม
เยอะก็แค่ว่าเม็ดเดียวจากที่เขาให้สองเม็ดมาให้เป็นเม็ดก็เราก็ทานแค่เม็ดเดียว
ค่ะ
รู้สึกคุณตุ้ยจะดีใจมากเลยนะจาก
ใช่
จากที่ค่าน้ำตาลแล้วก็ค่าน้ำตาลค่าไขมันอะไรต่างๆ
ไข่ลดลงหมดเลยครับ
ค่อยๆลดลง
ลดลงหมดเลย
ลดลงหมด
หมดเลย
อ่าและได้ในเรื่องของผิวพรรณด้วยนะคะ
เลยครับลดลง ใช่ใช่
ใช
เออ
ครับผมก็
่
เปล่งปลั่ง
เนี่ยแหละก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าผมถึงได้บอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
ดีดีมากเพราะว่าผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่เป็นโรคเบาหวานนะครับหรือไม่โรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าซื้อทานเถอะ
แนะนำเลย
ให้ความมั่นใจเลยครับท่านผู้ชมก็คือ
ใช่ ซื้อทานได้เลย
ท่านผู้ชมครับให้ความไว้วางใจเลยว่าผลิตภัณฑ์ไวท์ไลท์กับเคลนเนี่ยมันจะช่วยดูแล เรื่องสุขภาพของเราให้ได้อย่างดีมากนะคือดูแลตั้งแต่ระดับเซลล์จากที่เมื่อสักครู่นี้มันไม่ใช่แค่โฟกัสเรื่องเบาหวานไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ไขมันอย่างเดียวมันดูแลเรื่องผิวพรรณเพราะว่า
ภายใน อืม อืม ใช่ใช่ครับผม
จริงๆแล้วร่างกายของเราประกอบไปด้วย
อ่า
เซลล์ทั้งหมดเลย
เซลล์ทั้งหมดเลยค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นผิวหนังตับไตหรือแม้แต่อวัยวะอื่นๆมันก็คือไวทาไลท์เข้าไปดูแลหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเคลนเนี่ยก็คือเป็นไฟเบอร์ช่วยล้างสารพิษออกจากร่างกายครับท่านผู้ชม
อืม อืม
อืม
นะครับเรามีผลิตภัณฑ์ที่สุดยอดขนาดนี้นะช่วยให้คุณตุ้ยมีกลับมามีสุขภาพที่ดีอีกครั้งหนึ่ง
happy ครับเรียกได้ว่า happy เลยทีเดียวครับผม
ค่ะวันนี้ก็ได้รับสาระความรู้จากคุณตุ้ยไปเยอะแล้วนะคะเกี่ยวกับการทานผลิตภัณฑ์ไวท์ไลท์และเคนส์พลัสนะคะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพพี่ตุ้ยอย่างไรนะคะก็ขอฝากให้พี่ตุ้ยฝากถึงผู้ชมทางบ้านค่ะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกับไวท์ไลท์และเคนส์ค่ะ
ครับผม ก็ผมขอฝากนะครับว่าถ้าเกิดผู้ที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยนะครับรวมทั้งผู้ป่วยที่มีโรคความดัน ไขมันก่อตับหรืออะไรก็แล้วแต่โรคทุกโรคอะครับ
อืม อือฮึ
ผมคิดว่าทั้งเคนและก็วัชไลพัทเนี่ยเป็นตัวที่จะตอบทุกสิ่งทุกอย่างให้สุขภาพ
ค่ะ
ที่ดีขึ้นแล้วก็กลับมามีชีวิตที่ เรียกว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวผมคิดว่า ผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงๆครับ
ครับและท่านที่มีปัญหาสุขภาพอย่างคุณตุ้ยนะครับก็สามารถทานผลิตภัณฑ์ไวทาไลท์นะครับเพื่อช่วยดูแลร่างกายตัวเองและสำหรับท่านที่ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพนะครับก็ทานไวทาไลท์และเคนเพื่อที่จะช่วยดูแลรักษาบำรุงร่างกายไว้เพื่อไม่ให้เจ็บป่วยนะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณตุ้ยชัยพัฒน์ธีระวัฒนากรขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสามคนก็ต้องลาไปก่อนติดตามรายการ Hub of Health ศูนย์กระจายข้อมูลทางสุขภาพและสาระดีๆได้ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์เคลนพลัสและไวท์ไลท์พลัสล้างพิษ ปรับสมดุลบำรุงเซลล์ ราคากล่อง หนึ่งพันสองร้อย ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่อง สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ สอง หก แปด หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม แปด เจ็ด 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 ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง